ก็วิ่งมาตักใหม่จนเต็มขวดนะคะนะคะทิกเกอร์นะพร้อมแล้วฟังเสียงนกหวีด ตักเลยตักเลยเร็วตักเลยไปเลยค่ะไปเลยค่ะวิ่งไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยอิ่มบุญเร็วอิ่มบุญ เร็วเลยลูกเร็วเลย
อิ่มบุญวิ่งเร็วอิ่มบุญวิ่ง
เร็วหน่อยค่ะเร็วหน่อยค่ะเร็วหน่อยค่ะลูกเร็วหน่อยไปเลยค่ะเร็วไปเลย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  พี่เล็กห้ามประคองพี่เล็กห้ามประคองคุณครูห้ามจับขวดค่ะคุณครูห้ามจับขวดอิ่มบุญใส่ลูกอิ่มบุญใส่ อ่าคุณครูห้ามจับขวดค่ะ
อะไรอ่ะมีวิ่งด้วยเหรอมีพี่เลี้ยงด้วยเหรอ
คุณครูไม่ต้องพาไปคุณครูไม่ต้องพาไป ให้ไปให้ไปเองให้ไปเองคุณครูคอยอยู่ตรงถังคุณครูคอยอยู่ตรงถัง อ่ะตักไปเลยลูกคุณครูบอกได้คุณครูบอกได้ไปเลยไปเลยเร็วเร็ว เร็วคุณพีทอยู่ตรงถังอยู่ตรงถังตรงถังอ่ะไปลูกไทเกอร์ไปเลยเร็วไปเลยไปเลยเร็วหน่อยค่ะลูกเร็วหน่อยค่ะ เร็วหน่อยค่ะไปเลยค่ะไปเลยไปเลยค่ะเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
อิ่มบุญวิ่งเร็ววิ่ง
พี่มารีห้ามจับพี่มารีห้ามจับให้น้องทำเองให้น้องทำเองให้น้องทำเอง อ่ะบอกได้ค่ะบอกได้แต่ห้ามจับบอกได้แต่ห้ามจับมีมีแอบประคองมีแอบประคอง ห้ามจับห้ามจับ แล้วทำเองทำเองเร็วเร็วเร็ว เร็วลูกไทเกอร์ไปเร็วหน่อยไทเกอร์เร็วหน่อยอิ่มบุญเร็ว เร็วค่ะทิกเกอร์เร็วค่ะทิกเกอร์ไปเลยลูกเร็ว อ่าดูซิใครจะทำงานสมาธิดีตอนเทน้ำใส่ขวด ไปเลยเร็วค่ะเร็วเร็วเร็วน้องปอนเร็วน้องปอนเร็วเร็วเร็วจะเต็มแล้วเร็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 วค่ะไทเกอร์เร็วไทเกอร์เร็ว
อิ่มบุญวิ่งสู้
ไทเกอร์เร็ว เร็วค่ะทิกเกอร์ตักเลยทิกเกอร์ตักเลยไปลูกทิกเกอร์ไป ไปเร็วทิกเกอร์ไปเร็วเร็วเร็ว
ๆอิ่มบุญเร็วๆวิ่งเร็วลูก
เอาละสีแดงมาสีแดงมาแล้วนะคะสีแดงมาแล้วเร็วเร็วค่ะเร็วเร็ว เร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วเร็วเร็วสีแดงมาสองขวดเลยสีฟ้าสู้สู้สีฟ้าสู้สู้เร็วสีฟ้าสู้สู้เร็ว เร็วค่ะทิกเกอร์เร็วทิกเกอร์เร็ว ไปเลยไปเลย เร็วเร็วเร็วกลัวหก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 เร็วลูกเร็วเร็วเร็วมีระมัดระวังรู้จักระมัดระวังน้ำใแก้วด้วย เร็วค่ะเร็วค่ะเร็วเร็วทิกเกอร์ไม่ต้องเช็ดทิกเกอร์ไม่ต้องเช็ดลูก ไม่ต้องเช็ดลูกช่างมันช่างมันเดี๋ยวไปเช็ดที่หลังไปเอามาใหม่เร็ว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 ทิกเกอร์เร็ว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  มีอารมณ์มีอารมณ์เร็วเร็ว
อ่าอิ่มบุญวิ่ง
เร็วค่ะไทเกอร์สู้สู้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  เร็ว เร็วค่ะสีแดงมาแล้ว โอ้ ทิกเกอร์เร็วไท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 เกอร์เร็ว เร็วค่ะเร็วเร็วจะได้เหรียญแล้วเร็วจะได้เหรียญแล้วสู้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 เร็วค่ะเร็วใครจะได้เหรียญแล้วเร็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 ว เร็วทิกเกอร์สู้เขาลูก เร็วค่ะใส่เลยใส่เลยไทเกอร์เร็วค่ะไทเกอร์เร็วอีกหน่อยนึงลูกเร็ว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  เร็วอีกแก้วเดียวเร็ว ช้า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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเอาใหม่เร็ว ทิกเกอร์กับไทเกอร์เร็วเร็ว อีกแก้วหนึ่งลูกอีกแก้วหนึ่งอีกแก้วหนึ่ง อ่าอีกหน่อยนึงลูกไปไทเกอร์ยังสู้อยู่ลูกไทเกอร์สู้อยู่เร็วไทเกอร์สู้เขา ทิกเกอร์เร็วไทเกอร์กับทิกเกอร์ เร็วค่ะเร็ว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  โอเค